เอาละสายสุดท้ายต่อได้เป็นที่เรียบร้อยครับสายจากคุณประวิทย์ครับผมอายุ30ปีฮะวันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าผิดที่ไม่ถูกทางครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปคุยกับคุณประวิทย์พร้อมๆกันครับสวัสดีครับคุณประวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นประสบการณ์ที่ไปเจอมากับน้องชาย เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยผ่านมาไม่นานนี่เองครับ10
ครับผม ครับ
กุมภาพันธ์นี่มันประมาณเกือบเกือบเดือนเนาะ
ครับผมประมาณนั้นครั้บเดือนกว่า
โอ ได้ให้ชื่อเรื่องว่าผิดที่ไม่ถูกทาง เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเล่าได้เลยครับคุณประวิทย์ครับ
ครับผม ครับ ก็ต้อง ยังไงดีล่ะ
อ่ะ
จั่วหัวกันแล้วกันนะครับ
เริ่มต้นว่าเรื่องราวอือหือ
คือ ครับ น้องชายนะครับผม ได้โดนว่าจ้าง ไปส่งหอมที่ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
อืม ครับ
ครับก็ น้องชายเนี่ยเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว ที่นี่นะครับ
อืม
แล้วก็ลูกค้านี่ส่งเป็น Google Map ให้
ครับ
ครับผมเหมือนกับไปที่ไปสุโขทัยนะครับผม
อืม
คือน้องชายนี่เปิด Google Map ไปครับ
ครับ
ประมาณช่วงประมาณตี 2
อืมตอนกลางคืน
ครับผมน้องชาย เล่าให้ฟังว่าเหมือนกับเขา ละเมอนะครับพี่
อืม
ขี่รถเข้าไปในส่งหอมเนี่ยประมาณเข้าไปในป่านะครับพี่ระยะทางประมาณ7 กิโล
ครับ
ที่เข้าไปในป่านะครับ
อืม
ก็คือเหมือนนิยายผีจ้างหนังอะครับพี่
อืมอือหืออือหือ
ครับผม
ครับ
ก็เหมือนเข้าเมืองบางบทนะครับ
ครับ อารมณ์เหมือน
น้องชายเล่าให้ฟังว่า
อืม
ตอนขี่เข้าไปเนี่ย ระยะทาง7 กิโลเนี่ย ก็คือมีแสงไฟมีหมู่บ้านคน เข้าไปแต่ เป็นในป่านะครับ
อืม
คือเหมือนในนิมิตเขานะครับ
ครับ
ขี่เข้าไปประมาณ7 กิโลครับผม
อืม
ก็คือเป็นทางหมู่บ้านดีๆนี่เอง
อืม
พอ ตื่นเช้ามาอีกทีเนี่ยนะครับ ก็คือรถเนี่ย หงายท้องไปแล้ว
เฮ้ย หมายความว่าไงเมื่อคืนตี 2ยังเพิ่งจะเดินทางไปตามแผนที่ที่ลูกค้าแจ้งมา
ใช่ครับผม
แต่ว่าเส้นทางมันอาจจะเป็นแบบทางเข้าชนบทหน่อยนะครับเรื่องราวมาถึงพอเช้า
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
รถมันหงายท้องมันคืออะไรอะมันหงายท้องยังไงอะ
เหมือนกับ เหมือนรถของเล่นนะครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เราจับหงายท้องเฉยๆเนี่ย
ครับ
ครับผมพอตื่นเช้ามาอีกที8 โมงเช้ามีชาวบ้านเข้าไปเจอครับ
อืม
น้องชายนอนอยู่นอกรถ
ครับ
ตื่นเช้ามารถหงายท้องครับพี่
อ๋อ
เข้าไปในป่า7 กิโลครับพี่
อ๋อครับฮะฮะฮะแล้วน้องชายเป็นอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ไม่เป็นไรครับผม
ไม่เป็นอะไรแต่ว่าสภาพที่เห็นคือ
ครับผม
จุดที่ห่างจากน้องชายไปสักนิดหนึ่งเนี่ยก็เป็นรถที่เมื่อคืนขับเข้าไปแหละแต่ด้วยขับ
ใช่ครับพี่
ในลักษณะแบบไหนก็ไม่รู้ลักษณะเหมือนคล้ายๆเหมือนมึนๆเบลอๆนะตามที่คุณประวิทย์บอกแล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือเช้าน้องนอนอยู่รถคว่ำแล้วน้องเล่าให้ฟังไหมครับว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงหลังจากที่ขับเข้าไปเมื่อตอนกลางคืน
ใช่ครับพี่ ครับผม คือเขาคุยโทรศัพท์กับแฟนเนี่ยประมาณตี
อืม
2นะครับที่เขาขาดการติดต่อไป
เออเออเออ
คือลูกค้าเนี่ยนัดส่งหอมประมาณตี 4ครับพี่
ครับ
ลูกค้านี่โทรตามตั้งแต่ตี 4ครับพี่
อืมถามได้ไหมส่งอะไรเอ่ย
ตี 5ก็โทร
อืม
ส่งหอมแดงครับพี่
หอมแดงนะพอถึงตี 5 เสร็จแล้วไงต่อครับ
ครับผม ก็ลูกค้าโทรตามตั้งแต่ตี 4ครับพี่
อ๋อ
ขาดการติดต่อไปตั้งแต่ตี 4
อืม
ตี 5ก็โทรไม่ติด6 โมงเช้าก็โทรไม่ติดผมโทรเป็นร้อยสายนะครับ
เหรอ เพื่อที่ติดต่อน้องแต่ไม่มีการติดต่อกลับเลย
ครับผม ใช่ครับพี่
อือ ก็ไปเจอตอนเช้าว่าอือ
ครับ พอ ครับพอติดต่อได้อีกทีเนี่ยน้องชายฟื้นแล้ว
อืม
โทรมาบอกผมว่า ตอนเนี้ย รถเนี่ยคว่ำอยู่ในป่า7 กิโล
อืม
ทางผู้ใหญ่บ้านเอาตัวมาที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ
อืม
ผมก็ตีรถจากกรุงเทพมาหาน้องชาย แล้วก็ไปนำรถออกมาจากในป่านะครับ7 กิโล
หลังจากที่นั้นก็แสดงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วงประมาณหลังตี 2เนี่ย ถือได้ว่าน้องเนี่ยขับไปตามเส้นทางที่ลูกค้าแจ้งมาทาง
ครับผม
GPS ถูกไหมครับพอขับไปแล้วเนี่ย
ถูกต้องครับพี่
มีความรู้สึกว่าน้องเหมือนเข้าไปอยู่ในมิติอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ครับพี่
ซึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้พอไปถึงช่วงเช้าเนี่ยใกล้ๆเช้าปรากฏว่าน้องน่าจะสลบไป นะฮะแล้วก็มาฟื้นตัว
ใช่ครับพอฟื้นอีกทีก็คืออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้านแหละ
บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วหลังจากนั้นมีการตามข่าวถามไหมว่าทำไมตัวเองถึงได้มาอยู่นอกรถ
ครับผม เขาบอกว่ามีชายแก่
อืม
มาปลุก
ครับ
ตอนประมาณ 6 โมงเช้า
อืมอืม
แล้วรู้สึกตัวอีกทีนี้ก็คือ คนแก่คนนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
อืม
คือฟื้นขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับมีคนแก่มาปลุกตอนเช้า
ครับ
แต่พอฟื้นขึ้นมาแล้วดูรถตัวเองแล้วเนี่ยคนแก่คนนั้นก็หายไปแล้ว
โอ้
คือเขาเดินออกมาจากจุดที่เกิดเหตุนะครับ มาถึงจนมาเจอบ้านชาวบ้านนี่ประมาณ3 กิโล
อืม
ครับ ทางผู้ใหญ่บ้านนี่ก็คือเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า คืนนั้นน่ะ ปกติชาวบ้านเนี่ย แถวนั้นจะไปเดินไปเก็บผลไม้หรือว่าหาของป่า
ครับ
แต่พอผู้ใหญ่บอกว่าถ้าคืนนั้นน่ะ คือไม่มีชาวบ้านที่ไหนเนี่ยเปิดไฟเลย ปิดไฟนอนตั้งแต่หัวค่ำกันหมดเลย
เออเออ
ครับผมคือ 4 ทุ่มนี่ก็คือไม่มีรถวิ่งผ่านแล้ว
อืม
ปกติรถพวกผมนี่เป็นรถคอกนะครับ
กระบะคอกใช่ไหมใหญ่ๆ
ใช่ครับพี่
ขนของ
ใส่หอมแดง น้ำหนักเนี่ยนะครับน้ำหนัก4 ตัน
อืม
คือปกติเนี่ยรถพวกนี้จะเข้าไปในทางดินอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้ว แต่น้องชายนี่ขับเข้าไปได้ถึง7 กิโลครับพี่
อืม น่าแปลกตรงนี้อะ
ครับ
แล้วเส้นทาง7 กิโลที่ว่าเนี่ยผมก็เชื่อว่าถนนหนทางก็น่าจะเป็นลูกรังดินแดงนี่แหละหรือจะเป็นป่าเลยด้วยซ้ำ
เป็นไหล่เขาครับพี่
อ๋อโอ้ไหล่เขาด้วยเหรอ
คือไต่ ใช่ครับไต่ไหล่เขาไปเลยครับพี่
อืมอืมอืม
คือตอนไปเอารถออกมานี่ก็คือต้องไปเอารถไถนะครับจ้างรถไถชาวบ้านไปลากออกมา
ครับ
ครับผม
อืม
ปีนี้มัน 2021 แล้วนะครับพี่
เออ
ครับเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้น
ก็นั่นน่ะสิก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ดูแล้วเหมือนไม่มีแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี
ครับ
แล้วเส้นทางที่น้องของพี่ประวิทย์ เข้าไปขับเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างพี่เป็นคนขับรถเนี่ยมีการไปสอบถามประวัติไหมว่าเส้นนี้เนี่ย
ครับพี่
มันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นมาก่อนมาบ้าง
เขาบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นทางเกวียนนะครับพี่
เส้นเกวียนเลยเหรอ
ครับผมเชื่อมต่อระหว่างอำเภอศรีสัชนาลัยกับอำเภอลับแลครับผม
อืม
คือเส้นนี้ไม่มีคนวิ่งอยู่แล้วปกติแล้ว
อืม
จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเข้าไปเก็บผลไม้หรืออาหารของป่านะครับ
ครับ อืม
น้ำหนักซึ่งน้ำหนัก4 ตันเนี่ยก็คือรถคอกเนี่ยก็คือเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ถูก
แต่น้อง ครับแต่น้องชายนี่เข้าไปได้ถึง7 กิโลครับพี่
อืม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 ก็ถือว่าแปลกแล้วระยะทางที่น้องเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหมมีสงมีสารมีอะไรอยู่ไหม
มีครับผม
มีด้วยเหรอ
มีครับผม
นี่ไง เออ ครับอาจจะ
น้องชายบอกว่าตอนขับเข้าไปทีแรกนะครับ7 กิโลเนี่ยก็คือเป็นหมู่บ้านคนทั้งสองฝั่งเลย
เออเจริญน่ะพูดง่าย
มีป้ายชื่อหมู่บ้านมีไฟแสงสว่างสองทางไป
ๆอืม ครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากที่ผ่านไปเป็นไง
ก็ ขึ้นไป เหมือนกับ เขาบอกว่าเขารู้สึกตัวอีกทีนะตอนประมาณสักตี 5นะครับ
อืม
คือว่าถ้าสมมติว่าเขาเข้าไปในสวนของชาวบ้านน่ะ50 เมตรน่ะ เขาจะฟื้นแล้วก็ จะเอารถออกมาไม่ได้แค่นั้นรถจะไม่ประสบอุบัติเหตุ
อืม
แต่นี่เหมือน ไปหยุดที่หน้าสวนเขาแล้วก็ถอยกลับมาตกเหว
อืม
ครับผม
อืม ก็ถือว่ายังเป็นประสบการณ์ที่ ถือว่าจึงโชคดีที่น้องก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ
ใช่ครับพี่
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่แปลกๆที่ต้องบอกว่าคล้ายๆเหมือนกับที่พี่ประวิทย์บอกนะฮะอารมณ์คล้ายๆเหมือนคนจ้างหนังอะไรเงี้ยลูกค้าส่งในเรื่องของแผนที่มาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายท้ายสุดเรื่องนี้ลูกค้าเขายังได้รับหอมแดงไหม
ครับผม ครับ หอมแดงคือชาวบ้านเอารถไถ มาคอยเอาครับผม
อ๋อ ลูกค้าก็ได้รับหอมแดงกลับไปนะครับ
ครับผม
แล้วผมก็เชื่อว่าน้องก็ถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งอีกก็ต้องคิดเยอะแล้วล่ะคราวนี้กูจะไปส่งดีไหมเนี่ย <laughs> ไปแล้วก็แบบนะอาจจะดูแปลกๆนะครับฟื้นขึ้นมาเนี่ยแล้วรถเลิศนี่เป็นอะไรมากไหมฮะซ่อมเยอะไหม
ตอนนี้เข้าอู่อยู่ครับ 80% นะครับผมความเสียหาย
80% เลยเหรอ
ครับผมคือเละหมดเลยครับ
อุ้ย
ผมมีภาพอยู่ครับเดี๋ยวผมจะแชร์ลงไปในไลฟ์สด
แสดงว่าน่าจะขับแล้วตกทางโดยที่ตอนนั้นสติสตางค์ของน้องเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในพื้นฐานของการขับรถอยู่สิอาจจะแบบหลุดไปอะไรสักอย่างแล้วรถมันก็เลยลงข้างทางอุโชคดีนะถือว่ายังมีชีวิตกลับมาขอบคุณมากครับแค่คุณโทรมาเล่าก็ให้เกียรติกับ
ใช่ครับพี่ ครับผม ครับผมครับ
The Shock มากๆแล้วครับ